เมื่อวานผมกลับจากงานที่ประจวบ มีคุณแม่คุณเดือนนะครับผู้บริหารค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้ดูทาง TikTok นะครับซึ่งเขาชอบเพลงนี้มากซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ด้วย แล้วเขาก็ให้ผมแกะ ตอนตี 3เพื่อที่จะมาร้องงานนี้เป็นงานแรกคอนเสิร์ตแรกและก็ครั้งแรกของผมด้วยขอบคุณครับ ชื่อผลงานเพลงว่าลองฟังแลครับ
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ก็ลองฟังแล้วละน้องเธอ เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันอยู่ตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม